ต้นข้าวยักษ์วัดความสูงได้ 1.8 ถึง 2.2 เมตร ถือว่าสูงเป็น 2 เท่าของข้าวสายพันธุ์ธรรมดา ทั้งมีรวงขนาดใหญ่และเมล็ดมากกว่า ข้าวพันธุ์นี้อาจให้ผลผลิตมากถึง 1,200 กิโลกรัมต่อหมู่ หรือประมาณ 0.41 ไร่ค่ะ ถ้าคิดเป็นไร่ก็อาจจะได้มากเกือบๆ 2,000 กิโลกรัมต่อไร่ในฤดูกาลเดียวกันทีเดียวข้าวลูกผสมยักษ์สายพันธุ์นี้นำมาทดลองปลูกบนนาข้าวนำร่องขนาด 4 หมู่หรือราวๆ 1.6 ไร่ในหมู่บ้านซานโจว อำเภอหลงเจียงมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ข้าวลูกผสมยักษ์เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของจีนโดยสมบูรณ์ เพราะว่าจีนพัฒนาขึ้นเองค่ะสำหรับคุณสมบัติที่โดดเด่นของข้าวพันธุ์ลูกผสมยักษ์คือทนความแห้งแล้ง ทนน้ำทะเลและทนความเค็ม นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศในนาข้าวด้วย เพราะว่าข้าวลูกผสมยักษ์มีลำต้นสูงเป็นพิเศษสามารถให้ร่มเงาและเป็นที่อยู่อาศัยแก่สัตว์หลายชนิด เช่นกบ สามารถส่งเสริมการเพาะปลูกเชิงนิเวศและเพิ่มผลผลิตของแปลงปลูกได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ ซื้อสีชางเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวลูกผสมพันธุ์ยักษ์ในหมู่บ้านซานโจวเล่าบอกว่าข้าวที่ปลูกให้ผลผลิตค่อนข้างสูงแล้วก็โตไวด้วย ข้าวต้นหนึ่งมีหน่อมากกว่า 60 หน่อ แต่ละรวงข้าวมีเมล็ดราวๆ 460 เมล็ดและให้ผลผลิตสูงถึง 800 กิโลกรัมต่อหมู่หรือว่า 0.41 ไร่ค่ะ เกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวลูกผสมยักษ์บอกด้วยว่าจะส่งเสริมการปลูกข้าวยักษ์พันธุ์นี้ให้ทั่วพื้นที่ในอนาคตค่ะ เมื่อจีนพัฒนาพันธุ์ข้าวเองแบบนี้ไทยก็น่าห่วงนะคะ ว่ายอดส่งออกข้าวของเราไปยังจีนที่เคยมีมูลค่าเกือบ 7,000 ล้านบาทในปีที่แล้ว อาจจะหดหายไปบ้างแม้ว่าไทยจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งที่จีนนำเข้าข้าวมากที่สุดแต่เราก็ติด1ใน3ของประเทศที่จีนนำเข้าข้าวมากที่สุดค่ะ